สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ไม่ได้เจอกันนานเลยโลกพ่อมดเนี่ยไม่มีอัปเดตอะไรเลยนะครับทุกคนก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะทำต่อหรือเปล่านะครับอัปเดตนะซึ่งตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเราจะมาทางตันนะครับ patch เราเนี่ยยังอยู่ patch เดิมนะครับไอเทมยังเหมือนเดิมอยู่นะครับแล้วก็ผมเนี่ยไม่รู้จะทำเกมอะไรดีนะครับก็หาเกมหนุกๆเล่นอยู่นะทุกคนก็แนะนำกันมาได้นะครับช่วงนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรลงมาให้ดูนะครับก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีนะทุกคน ทุกคนนะครับยังเล่นเกมนี้กันอยู่ไหมนะก็พูดคุยกันได้นะครับแต่ผมเนี่ยก็เข้ามาบ้างนะเข้ามาดู patch ว่ามันอัปเดตหรือเปล่าก็ไม่มีอัปเดตอีกแล้วเอาล่ะทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็แวะมาพูดคุยกันสักหน่อยนะครับว่า อยากให้ทำเกมอะไรนะครับก็พูดคุยกันได้นะมีเกมอะไรสนุกสนุกนะครับนำเสนอกันมาได้นะครับเผื่อเราจะไปตะลุยกันนะครับ เผื่อเราจะแบบว่าไปเล่นเกมแนวอื่นแล้วก็ไปตะลุยกันบ้างนะครับก็หลายๆคนคงเบื่อเกมนี้แล้วใช่ไหม คนเล่นอาจจะน้อยลงด้วยนะครับเอาล่ะทุกคนครับมีเกมอะไรที่ใหม่ๆแล้วก็อยากจะแนะนำก็แนะนำกันมาได้นะครับก็เกมที่เราไม่เคยเล่นด้วยนะทุกคนก็สำหรับใครสงสัยนะครับว่า ไม่ค่อยลงคลิปเลยเกี่ยวกับเกมนี้นะครับเกมนี้มันไม่ค่อยอัปเดตเลยนะครับก็เลยไม่ค่อยมีอะไรทำนะครับมันก็มีแต่อะไรเดิมๆใช่ไหมไอเทมเดิมๆนะครับก็ไม่รู้จะทำอะไรทุกคนใครมีอะไรที่สามารถแนะนำกันมาได้ก็พูดคุยกันได้นะครับทุกคนไปแล้ววันนี้เอาหัวงูไปกินก่อนแล้วกันนะต้มยำหัวงูโอเคทุกคน เจอกัน